กายหงิดเติม 35,000 บาท เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ แล้วถ้ากิตงายเติม 35,000 เท่ากายหงิด จะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟได้ไหม วันนี้เราอยู่กันในเกม Go Go Muffin เกมเดียวกับกายหงิดนะครับผม เป็นเกมแนว MMORPG Fantasy นะครับผมที่เป็นแบบ Idle หรือว่าเล่นบนมือถือนะครับผมซึ่งสามารถอัปเกรดตัวละคร อัปเกรด skill นะครับผมเพื่อพัฒนาทีมของเราแล้วไปลง dungeon กันได้นะครับซึ่งเกมนี้นะครับผมสามารถลง dungeon ได้ถึง 6 คนเชียวนะครับเกมนี้นะครับผมมีผู้พัฒนาเกมนะครับผมเป็นเกมเดียวกับ Ragnarok Idle Bowling ด้วยนะครับซึ่งระหว่างที่เราเล่น Go Go Muffin อยู่นะครับผมก็จะมีเพื่อนร่วมทีมมาช่วยในการต่อสู้ด้วยนะครับซึ่งการที่จะทำให้ทีมของเราแข็งแกร่งนะครับผมก็มีหลายวิธีเลยนะครับผมและตอนนี้ผมจะอัปเกรดทีมของเรานะครับด้วยการไปสุ่ม skill ก่อนนะครับผมแล้วทุกคนเห็นเพชรผมไหมครับ100,626นะครับผมเรียกว่าเท่ากับกายหงิดเลยนะครับผมก็เป็นเพชรจำนวนที่เราเติมไป 35,000 บาทนั่นเองนะฮะซึ่งอาชีพที่ผมเล่นนะครับผมก็จะไม่ใช่อาชีพเดียวกับกายหงิดนะครับเป็นนักธนูนั่นเองนะครับผมและตอนนี้ผมก็เลเวล 43 แล้วด้วยมาครับมาสุ่ม skill ตัวละครกันดีกว่านะครับผมอันนี้เราก็มาที่ค่ายนะครับผมแล้วก็กดไปที่แม่มดหัวขาวคนนี้นะครับนี่อันนี้ก็คือร้านสุ่ม skill นั่นเองนะครับผมแม่มดหัวขาวซึ่ง skill นะครับผมก็จะมีอยู่ 3 ระดับนะครับผมก็คือระดับสีส้มหรือว่าระดับ legend นะครับผมแล้วก็ epic ที่เป็นสีม่วง แล้วก็ระดับดีเยี่ยมนะครับผมจะมีอยู่ 3 อย่างดีที่สุดก็คือสีส้มนั่นเองนะครับผมไม่ต้องคิดมากพอเราสุ่มเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปอัปเกรด skill ให้ตัวละครของเรานั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมจะไปสุ่มแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วมาลุยกันเลยดีกว่านะครับ10 ครั้งแรกจัดไปอันนี้ผมกะแบบว่าสุ่ม skill สัก 50,000นะครับผมแล้วก็อีก 50,000 จะเอาไปสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับอ๋อวิธีการอัปเกรดตัวละครนะครับผมจะมีการอัปเกรด skill แล้วก็อัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับผมแต่อันนี้เอา skill ก่อนเปิดมา10 roll แรกสีฟ้าไปแล้ว8 อันสีม่วง1อันและสี ม่วง2อันครับผมเองคือเราต้องภาวนาให้เราได้สีส้มนะครับทุกคนอันนี้เรียกว่าเกลืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นไปกันต่อครับผม สีม่วง1อันและอีก1อันเป็นเอ้ย เรียบร้อยครับผมระบำธนูสีส้มนะครับอันแรกเรามาแล้วนะครับโอเคหลังจากนี้นะครับเราจะใช้เพชรแล้วนะครับผมในการสุ่มนะครับเรียกว่า10 ครั้ง 1,000 เพชรนั่นเองนะฮะมาจัดกันแบบไวๆเลยดีกว่านะครับผม โอ้โห9ฟ้า1ม่วง8ฟ้า2ม่วงโอ้โห1ม่วง9ฟ้า โอ้โห1ม่วงอีก9ฟ้าอีกแล้ว เฮ้ยมาแล้วครับผม reload ด่วน1ทอง1ม่วงและ8ฟ้าครับผม บักปะวะเฮ้ยมาแล้วครับผมสีส้มคิดรวดเร็ว โอ้โห เฮ้ยอย่าบอกนะว่า2ม่วงน่ะ ไม่น่าพูดเลยครับตอนแรกผมนึกว่าจะ2ส้ม เฮ้ย skill นี้ดีครับการล่ากวาดล้างอันนี้เป็น skill AOE นะครับผมซึ่งแรงมาก เฮ้ยเรียบร้อยครับผมธนูรวดเร็วของดีครับของดี skill สีส้ม สวยครับผมสีส้มครับลำดับกลยุทธ์อันนี้ดีครับช่วยเพิ่ม damage อุ้ยลูกธนูวายุครับผม ช็อตกระแทกโอ้เพิ่ม damage 42% 20 วิเลยเหรอโคตรแรง เฮ้ยสามม่วงเฮ้ยสี่ม่วงหนึ่งทองโอ้โลนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับเนี่ยแล้ว skill AOE มาครับผม skill ใหม่ลูกศรแยกส่วนแยกลูกธนูที่โจมตีรอบๆเมื่อทำ damage แต่ละลูกจะสร้าง nature damage 75% ของ skill หรอ หุ้ยสีส้มครับผมระบำธนู โอเคครับตอนนี้เราก็สุ่มไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เหลือเพชร 49,626 นะครับเดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดตัวละครอีกวิธีนึงนั่นก็คือการสุ่มสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมนี่นะครับเราก็มาหาหนูน้อยคนนี้นะครับผมที่เป็นรูปพินนะครับนี่เมโลดี้อันเชิญนะครับผมซึ่งสัตว์เลี้ยงเกมนี้นะครับผมเขาจะเรียกกันว่าเมโลมอนนะครับและการที่เราจะได้เมโลมอนมาก็คือการสุ่มนั่นเองนะครับผมพอเราสุ่มได้เมโลมอนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องมาสุ่ม skill อีกทีหนึ่งนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับซึ่งการสุ่ม skill นะครับผมจะทำให้เมโลมอนของเราเนี่ยแข็งแกร่งได้ขึ้นอีกระดับหนึ่งด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับตอนนี้ผมจะแบ่งแบบครึ่งๆนะครับผมก็คือ 25,000 ผมจะสุ่มเป็นเมโลดี้อันเชิญนะครับผมแล้วก็อีก 25,000 ผมจะมาสุ่ม skill นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมเราจะต้องหาเมโลมอนที่เหมาะกับสายอาชีพของเราก่อนนะครับผมซึ่งจะต้องเป็นตัวระดับสีส้มเหมือนเดิมนั่นเองนะครับนี่แอนิเมชันนะครับผมในการ summon นะครับน่ารักไหมฮะนี่ และครั้งแรกมาเป็นเรียบร้อยครับผมโอ้โหอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าหลักๆเลยเมโลมอนที่ดีนะครับผมก็คือเมโลมอนตัวที่เป็นสีส้มนั่นเองนะครับผมแต่จริงก็จะมีสีม่วงแล้วก็สีฟ้านะครับเหมือนกับการสุ่ม skill นั่นเองนะครับผมซึ่งสายธนูเนี่ยที่ผมคิดว่าควรจะได้เมโลมอนนะผมก็คือพวกตัวเพิ่ม damage นะครับผมก็คือตัวนี้ ตัวเพิ่ม crit damage นะครับผมหรือว่าพวกตัวนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งตัวที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับผมยังไม่ใช่ตัวที่เหมาะที่สุดสำหรับสายธนูนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นไปกันต่อนะครับผมก็ใช้ทีละ 1,500 เพชรเลยนะครับผมสำหรับการสุ่มเมโลมอนนะฮะและจังหวะนี้มาแล้วครับผม1ม่วงและอีก1ตัวเป็นสี ม่วงเหมือนกันนะฮะโอเคครับไม่เป็นไรครับผมไปต่อครับ ซึ่งการที่เราได้เมโลมอนซ้ำนะครับผมมันก็คือเหมือนการเอาไปเพิ่มดาวนั่นเองครับผมแต่ว่าเราต้องได้ตัวสีเดียวกันนะก็คือระดับ legend สีส้มนั่นเองนะฮะโอเคครับรอบนี้ก็3ม่วงเลยนะครับเนี่ย โอ้โหอีกหนึ่งม่วงและอีกหนึ่งตัวเป็นเรียบร้อยสุนัขปีศาจเมื่อทำ damage critical หรือทักษะ damage จะบวก 45% และซ้อนทับได้หากทั้ง2เงื่อนไขสำเร็จเฮ้ยตัวนี้ผมว่าก็ไม่แย่เหมือนกันนะครับเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดี เร็วเพื่อนเร็วเพื่อนตัวสีม่วงตัวดีๆขอสัก3ตัว3ตัวแบบซ้ำๆอ่ะจะได้ไปสุ่ม skill ต่อ damage ของ skill ที่มีธาตุเดียวกันคอ 25% เอฟเฟกต์นี้บวก 35% สำหรับ skill ที่ไม่ใช่แกนหลักโอ้โหนี่ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะไปต่อครับ อุ้ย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 มาแล้วครับผมสุนัขปีศาจได้ซ้ำ1ตัวนะครับเนี่ยอัพดาวได้ โอเคอุ้ยเหลือ 25,000 แล้วอ่ะแต่ยังไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องกดให้เหลือสัก 10,000 นะครับเนี่ยเอาไปอีก10คลิกแล้วกัน โอเค เฮ้ย ขอตัว เพิ่ม damage cri 80% และอัตรา critical ของ skill call ขึ้น 20% เอ้ยอันนี้ก็ไม่แย่ครับผมถ้าได้ตัวซ้ำอีกทีนี้ผมอาจจะเลือกตัวนี้ก็ได้นะ ซบจัดไปเรียบร้อยเฮ้ยตัวนี้ดีครับเพิ่ม damage 40% ไม่ได้รับ damage จากบอสเอฟเฟกต์โบนัสจะบวกอีก 10% 10 วิเฮ้ยตัวนี้ใช้ได้ครับผมเจ๋งเลย damage บวก40 เปอร์เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนี่แหละมังกรแสงสุดยอดครับผม แล้วตอนนี้ผมเหลือ 15,000 แล้วไงขออีกสัก3คลิกแล้วกันนะ อุ้ย ขอมังกรแสงอีกตัว เสือดาวหิมะเพิ่ม speed 25% และ damage 15% นะฮะโอเคครับผมตอนนี้เราเหลือ 10,000 แล้วนะครับสงสัยต้องไปสุ่ม skill กันแล้วล่ะทุกคนจะหมดแล้วเนี่ยโอเคครับเราก็กดมาที่สร้างท่านะครับผมเสร็จแล้วเราก็กดเล่าเรื่องราวตรงนี้นะฮะโอเคครับตอนนี้เราก็มีแต้มสุ่ม skill หรือว่าแต้มเล่าเรื่องราวนะครับ770แล้วเพราะฉะนั้นกดแบบรวดเร็ว อันนี้เราก็ต้องสุ่มหา skill นะครับผมที่เป็นสีส้มนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเก็บ skill มาใช้นะครับผมก็กดรัวๆไปเลยนะครับ อุ้ยสีม่วงอันแรกของเรามาแล้วนะครับผมค่าความสามารถบวก150เหรอไม่ได้ไม่ได้ต้องสีทองครับ อุ้ยเราสามารถกดเร็วแบบนี้ได้ด้วยนะครับเนี่ย EXP Apex ครับEXP ท่าบวก210นะครับผมก็กดครั้งเดียวไปเลยนะฮะ อุ้ยม่วง2อันติดเลยว่าโอ้ยอันนี้ดีครับ Attack 38 HP 710แต่สีส้มดีกว่าครับผมเพราะฉะนั้นไปต่อ อันนี้พอเต็มแล้วเราก็กดเก็บไปนะครับผม แล้วก็สุ่มต่อครับ เอ๊ะสุ่มจนจะหมดนี่ยังไม่ได้สีส้มเลยนะครับเนี่ยนี่นะครับสีส้มก็มีตั้งเยอะนะครับผมแต่ทำไมผมยังไม่ได้สีส้มสักทีกันนะสีม่วงโผล่รัวๆเลยนะครับเนี่ย โอ้หมดแล้วนะครับผมโอเคครับสุ่มจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับ skill สีส้มซื้อได้ทุกวันวันละแค่15ครั้งเองเหรอครับเนี่ยโอเคครับก็จัดไปเลยครับผม15เท่ากับ 1,500 นะครับผมอ่ะไปต่อมันต้องมีสีส้มให้ผมสักอันแล้ววะ 35,000 บาทของฉันอุ้ยยังไม่ได้อีกเหรออ่ะไปต่อครับ แสดงว่าสีส้มนี่มันแหล่มากเลยใช่ไหมเนี่ย จะหมดแล้วครับพี่จะหมดแล้วครับพี่ชาย โอ้โอ้โอ้โหสุ่มจนหมดไม่ได้ skill สีส้มเลยเหรอครับเนี่ยโอเคครับก็เมโลมอนที่ผมเลือกนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยมันบวก speed 25% นะครับแล้วก็บวก damage ทั้งหมดอีก 15% นะครับจริงๆตัวนี้ก็ไม่แย่นะครับผมเพิ่ม damage cri ตั้ง 80% เนี่ยแต่ตอนนี้ผมว่าผม cri rate ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้น้องเสือดาวหิมะแทนนะครับผมก็ใส่ skill ให้น้องไปก่อนเลยนะครับผมเพิ่ม master ความสามารถบวก150แล้วก็ up level เลยครับผมการ up level skill ก็คือเอา skill ที่ต่ำกว่าเรานะครับผมมาช่วยในการ up นะครับโอเคครับนี่ก็จะเป็นการเพิ่มเป็นเลเวล2นั่นเองนะครับผมซึ่งเราสามารถปลด status อื่นๆของน้องได้นะครับถ้าถึงเลเวลตามที่กำหนดนะฮะซึ่งเราก็ up level ไปเลย โอ้ได้แค่เลเวล30นะครับเนี่ยถ้าจะ up ต่อก็ต้องไปหาวัตถุดิบเพิ่มนะครับมีร้านค้าซื้อด้วยเพชร stellar ด้วยเหรอครับเนี่ยสามารถซื้อขนมเร่งเติบโตได้นะครับผมก็จัดไปเลยครับสูงสุด เสร็จแล้วก็กลับมาอัปเกรดน้องต่อนะครับผมมาดูซิว่ามันจะได้เลเวลอะไรวิวัฒนาการสำเร็จอัพเป็นเลเวล1อุ้ยมาแค่ได้เลเวล10เองนะครับเนี่ยแต่ว่ามันเป็นร่าง2แล้วนะฮะเราสามารถใช้กัวในการซื้อได้ครับโอ้โหมีเป็นล้านครับผม แล้วก็ซื้อชีสเพิ่มด้วยแล้วเราก็มาอัปเกรดกันต่อเลยครับผม โอเคครับน่าจะหมดเพียงแค่นี้นะครับผมได้แค่เลเวล15นะครับผมแต่ผมว่าก็โหดขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะพออัพเลเวลเสร็จแล้วเราก็สามารถมาอัพดาวของตัวเมโลมอนได้อีกด้วยนะครับผมก็จัดไปเลยดาวอัพดาวมันก็จะเพิ่มค่า stat แล้วก็ค่า skill นะครับผมให้กับเมโลมอนของเรานะครับผมก็คือยิ่งอัพยิ่งเก่งนั่นเองนะครับจัดไปเลย แล้วตอนนี้ก็เป็น5ดาวม่วงแล้วนะครับผมการที่จะได้เป็น1ดาวทองเนี่ยจะต้องใช้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เสือหิมะนั่นเองนะผมก็คือต้องสุ่มให้ได้น้องคนนี้อีก1ครั้งนะผมซึ่งงบเราจะหมดแล้วนะสิเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับผมก็ได้เท่านี้ก่อนละกันนะฮะโอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการอัปเกรดเมโลมอนของเรานะครับผมต่อไปเราก็จะไปอัพ skill ของตัวละครของเรากันนะครับผมนี่นะครับเราก็กดมาตรงที่ข้อมูลเลยนะครับผมแล้วเราก็มาเปลี่ยน skill ของเรานะครับผมโอนและใส่ครับผมง่ายๆครับเปลี่ยนให้หมดครับ และอันไหนที่มีจุดแดงๆก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้เลยนะครับผม ซึ่งการอัปเกรดมันจะเป็นการใช้โกนะครับ และ skill ที่อยู่ในคลัง skill นะครับผมก็สามารถมาอัปเกรดได้เช่นกันนะครับผมมันก็จะเพิ่ม stat เหมือนกันนะฮะ โอเคครับผมหลังจากที่เราอัพคลัง skill เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาอัพ skill ต่อนะครับแต่เหมือนว่าตอนนี้โกของเราจะหมดนะครับผมแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเราสามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้นะครับผมก็คือเข้ามาที่ร้านตรงนี้นะครับแล้วก็เหมาหีบสมบัติเพื่อเอาโกเลยครับผมเนี่ยแค่นี้ก็ได้500,000แล้วนะแต่ใช้แค่250เพชรเองนะครับผมอันนี้ก็ได้อีกล้านหนึ่งใช้แค่1,000เพชรเองนะครับจากนั้นมาที่กระเป๋าครับผมแล้วก็เปิดเลยครับผมได้มาอีก1.6 ล้านครับแล้วก็รัวไปเลยฮะ ซึ่งการอัปเกรด skill นะครับผมจะอิงจากตัวละครของเรานะครับผมก็คือเลเวลเท่าไหร่ก็อัพได้เท่านั้นนะครับหมายความว่าเราเลเวล40 ก็สามารถอัพ skill ได้ถึงเลเวล40 นะครับผม โอ้เหมือนบัตรอันนี้จะหมดอีกแล้วนะครับผมแต่บัตรก็ไม่ใช่ปัญหาเหมือนกันครับผมเพราะเราสามารถซื้อบัตรได้อีกนะครับโอ้120,000นะครับผมได้อีก150ใบนะครับแต่เหมือนจะอัพได้แค่3เลเวลเท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็อัปเกรดตัวละครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็เลเวล43แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้พลังของผมอยู่นะครับผมอยู่ที่ 39.38K นั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปตีบอสตัวเดียวกับกายหงิดกันนะครับซึ่ง dungeon ที่กายลงนะครับผมก็คือ dungeon อันนี้นะครับผมฆ่าหัวมังกรตัวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่ง damage ที่กายทำได้ที่ผมดูจากคลิปนะผมก็คือ 203K นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าผมจะตีได้เท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับผมเราก็กดสร้างทีมนะครับผมแล้วก็เพิ่มทหารรับจ้างนะครับผมซึ่งเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเซิร์ฟ closed beta นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมอัดคลิปตอนตี 5นะครับก็อาจจะไม่มีคนมาเล่นนะครับผมเราก็เลยต้องหาทหารรับจ้างมาช่วยเราในการลงมังกรนั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราก็กดเริ่มต้นไปเลยนะครับแล้วเราก็เปิดระบบ auto ได้เลยนะครับผมนี่ก็คือมังกรนะครับที่เรามาตีนะครับผมเป็นตัวเดียวกับกายหงิดเลยนะฮะอันนี้เวลาแบบมังกรมันจะสกง skill อะไรเราก็สามารถกดย้ายตำแหน่งได้นะครับผมเห็นสามเหลี่ยมพระจันทร์ดาวอะไรนะไหม ย้ายได้หลบได้นะฮะอันนี้ก็คือ damage นะครับผมสามารถเช็คได้นะครับว่าทำไปเท่าไหร่แล้วนะฮะ เนี่ยเวลามังกรมันวงมัน wave ใช่ไหมเราก็หลบมาตรงนี้นี่นะครับผมแต่ทหารรับจ้างอ่ะเขาไม่หลบนะครับผมเขาแข็งแกร่งเกินไปนะครับแต่ว่าผมจะเล่นให้ทุกคนดูนะครับผมว่ามันไม่จำเป็นต้อง auto 100%นะครับนี่เขาเล็งเราปุ๊บแล้วก็แวบมาตรงนี้นะครับผมหลบได้นะฮะแล้วก็ยิงต่อไปเรื่อยๆนะครับผมบอสเหลือ 40% พยายามลงกับทีมไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็หลบไปนะครับผมอ๋อลืมเปิด auto นะครับอันนี้พอเปิด auto ปุ๊บเขาก็จะใส่ skill ให้เราเองเลยนะครับผมแต่จริงๆมีอะไรก็กดไปให้หมดนะนี่หลบโชว์ไปอีกหนึ่งทีครับโอ้แล้วตอนนี้มังกรเหลือตั้ง 68% เลยนะครับผมมันจะตายไหมครับเนี่ยทีมผมหายไปครึ่งหลอดแล้วไหวไหมเนี่ยวัยรุ่นเฮ้ย หลบกันบ้างก็ได้นะเฮ้ยแต่น่าจะไหวอยู่ครับตัวแท้งเราเลือดเยอะครับผมอันนี้เราแบบเป็น damage แนวหลังไง หลบบ้างนะหลบบ้างนะอย่ายืนรับ damage นานนี่ครับผมหลบโชว์หลบโชว์จริงๆเกมเล่นค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมแต่เวลาลงโดนลงดันเนี่ยก็ต้องบังคับบ้างนะครับผมถ้าอยากผ่านดันง่ายๆนะก็คือถ้าเล่นกับปาร์ตี้บอสตัวแบบโหดๆนะผมก็ต้องหลบกันทุกคนนะครับ skill บอสแรงถ้าดันแบบเลเวลสูงๆนะครับเกินกินเพลิงทมิน อันนี้ไม่ต้องหลบแล้วก็ได้มั้งครับเนี่ยเดี๋ยวเราลองมา test ตัว damage มังกรสักทีหนึ่งไหมฮะแต่ไม่น่าจะทันแล้วนะครับผมน่าจะตายก่อนหรือเปล่าหรือว่าผมจะโดนพ่นตายเลยนะอุ้ยโอ้โหเหลือ 20% ครับผมแต่บอสเหลือเลือด 3% ผมคิดว่าทันนะเอ้าเหลือ18หลอดนี่หว่าชิบหายละแม่งดูผิดครับผมทำไมมังกรมันโหดจะว่าเลือดเหลือ18หลอดและทีมผมเหลือเลือดกันแค่นี้มันจะไหวเหรอครับเนี่ยฮัลโหล โอ้แล้วทีมผมเริ่มตายกันแล้วนะครับผมอย่างนี้ยังท่อโอ้โหแตกหมดตี้คุณแพ้แล้วเข้าร่วมใหม่หลังจากเขาดาวจบแล้วผมทำ damage แค่ 24K แต่กายหงิดตีไป 203K เดี๋ยวนะทำไมมันต่างกันขนาดนี้วะเนี่ยผมคิดว่าทีมของกายหงิดนะครับผมที่เขาลงดันนะครับผมไม่ใช่ทหารรับจ้างนะครับก็คือคนทั้งหมดทั้งตี้นั่นเองนะครับผมและกายหงิดเนี่ยน่าจะไปอัปเกรดตัวละครหลังจากนั้นอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับผมถ้าอัพเลเวลไปถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถขึ้นคลาส2ได้นะครับผมเผลอๆกายเนี่ยขึ้นคลาส2ไปแล้วนะฮะซึ่งผมอาจจะต้องไปฟาร์มเก็บเลเวลอีกสักพักใหญ่ๆก่อนเลยนะครับผมถึงจะสามารถลงบอสตัวนั้นได้นะฮะแล้วก็อาจจะต้องรอถึงตอนเช้านะครับผมจะได้มีสมาชิกปาร์ตี้นะครับที่ไม่ใช่ทหารรับจ้างมาช่วยในการลงดันนั่นเองนะครับซึ่งที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือการฟาร์มด่านนั่นเองนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับง่ายมากนะครับผมถ้าเราผ่านด่านแล้วนะครับผมเราสามารถปิดเกมได้เลยนะครับเพราะว่าระบบเกมเนี่ยจะฟาร์มให้เราเองแบบอัตโนมัติเลยนะครับก็คือเราสามารถ AFK ออกเกมได้เลยนะครับและวันที่ผมลงคลิปวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ทาง Go Go Muffin นะครับผมเปิด Open Beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมว่าตอนนี้เขามีแจกตั๋วสุ่มฟรี600 ครั้งนะครับผมแถมยังมีเสื้อผ้าและยังมีสัตว์เลี้ยงสุดพิเศษที่สามารถรับกันได้ในเกมเลยนะครับผมตอนนี้นะครับสามารถโหลดได้แล้วนะผมไม่ว่าจะเป็นทาง App Store แล้วก็ Play Store นะครับผมอย่าลืมโหลดมาเล่นกันด้วยนะครับสามารถติดตามข่าวสารนะครับผมของ Go Go Muffin ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube นะครับผมหรือว่าจะเป็น Discord ของเขาก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็น Official Fan Page หรือว่า Official Website ของทาง Go Go Muffin ก็ได้เช่นกันนะครับและสุดท้ายถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe คลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมหวังว่าตอน Open Beta ทางเกมจะคืนเพชร 35,000 บาทที่ผมเติมไปด้วยนะครับผมจะได้แบบว่าเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกายหงิดไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใน Go Go Muffin นะครับผม